สวัสดีครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถครอบครัวเล็กๆนะครับผม ให้ใช้อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Avanza นะครับ Avanza ปีสิบแปดหายากนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้สวยงามมากเลยนะครับผม นี่ ก่อนชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับน่าใช้นะครับท่านใดที่หารถราคาเบาๆอยู่นะครับ นี่ ไฟหน้าเดิมจากศูนย์นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยงามเลยนะครับตัดสีดำ ไฟตัดหมอก ชุดสเกิร์ตข้างอีกหนึ่งชุดนะครับผมนี่เลย แม็กอลลอยนะครับเดิมจากศูนย์เลยนะครับยางใหม่สี่เส้น นี่ ได้สเกิร์ตด้วยนะครับตัวนี้ เป็นตัวแวนซ่าตัว E นะครับตัวนี้นะครับรถมือเดียวสวยงามเลยสีบอลนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่โลโก้แวนซ่าโตโยต้าตัว E นะครับนี่ นี่ครับผม สวยๆเลย ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับตัวนี้ จ้าบเลยครับภายในสวยงามกว้างขวาง เบาะหนังด้วยนะครับเกียร์ออโต้นี่ สวยจริงๆครับคันนี้ โตโยต้าแวนซ่านะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบแปด นะครับปฏิพัฒน์ออโต้ขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ